สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่เขียนคอมเมนต์วิจารณ์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มากมายให้กับทางช่องด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรามาว่ากันด้วยเรื่องราว วาระแห่งชาติ เวอร์ไปเปล่าเอ คิดว่าไม่เวอร์นะ เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมบันเทิงก็เป็นหนึ่งในการหารายได้เข้าประเทศไทยเหมือนกันใช่ป่ะ ดาราไทยหลายต่อหลายคู่ก็ไปกอบโกยเงินทองเข้าประเทศมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าวาระแห่งชาติก็ไม่แปลกค่ะ เพราะอะไรหรอ เออ อย่างที่หลายๆคลิปก่อนที่เอเคยพูดไปว่า บันเทิงไทยจับช่องโหว่ตรงเนี้ย ตรงไหนก็คือตรงที่เป็นแนวหญิงรักหญิงชายรักชาย แล้วไปบุกตลาดบันเทิงต่างประเทศ โดยเฉพาะในประเทศที่เขาเป็นชั้นนำในด้านอุตสาหกรรมวงการบันเทิงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่ากระทั่งจีนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประเทศเหล่านี้เขาจะค่อนข้างเคร่งครัดในเรื่องของการรักร่วมเพศ แนวซีรีส์หญิงรักหญิงชายรักชาย รัฐบาลเขายังไม่ค่อยเปิดเผยมากนักใช่ไหม เขาจะค่อนข้างสตริกเข้มงวดในการออกสื่อออกอากาศ เพราะเขาก็ต้องคำนึงถึงเยาวชนของเขาด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศไทยเรากฎหมาย แอล จี บี ที คิว ผ่านแล้วก็ถือว่าเราจับช่องโหว่ตรงนี้แหละ ไหนๆเราก็ให้ผ่านกฎหมายแล้วก็ทำมันป้อนวงการอุตสาหกรรมบันเทิงโลกไปเลย <laughs> นะคะ เราก็เกิดได้ง่ายๆด้วย เพราะยังถือว่าเป็น Blue Ocean Blue Ocean ก็คือคู่แข่งยังไม่เยอะนะคะ แล้วเอาจริงๆ ดาราไทยอ่ะหน้าตาดีนะ หน้าตาดี โดยเฉพาะเนี่ยจะแนวลูกครึ่งจะลูกครึ่งฝรั่งก็หน้าตาดี ฝรั่งผสมกับไทยอ่ะหน้าตาดี หรือว่าจะแนวแบบจีนๆหมวยๆเราก็ผสมออกมาก็คมขึ้นอ่ะ เออ คนไทยผสมกับชาติไหนก็ ก็ได้นะ เออ เหมือนเคมีมันได้ พอเด็กออกมาแล้วหน้ามันจะ มันจะกลมกลืน มันจะ มันจะดูสวยอ่ะ ใช่ไหม เออ ในขณะที่ อ่ะ ลูกครึ่งไทยจีนก็มีบ้าง สวยบ้าง ไม่สวยบ้าง น่ารักบ้าง ไม่น่ารักบ้าง ก็ว่ากันไป แต่ของคนไทยส่วนมาก ผสมออกมาแล้วมัน มันได้อ่ะ มัน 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 มันสวยอ่ะ ออกมาแล้วมันลงตัวนะ คราวนี้ทำไมถึงบอกว่าเกาหลีจะมาเล่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็คือถ้าใครติดตามเป็นแฟนซีรีส์ของทางเกาหลีใต้อยู่ด้วยนะคะ ก็จะรู้ว่าเนี่ยค่ะ ตัวแม่ฮันโซฮีนะ ก็เริ่มจะโดดลงมาเล่นซีรีส์หรือภาพยนตร์ยังไม่แน่ใจ ชื่อว่า Project Y นะคะ เออ ก็จะเป็นแนวหญิงกับหญิงเหมือนกัน แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาใน Girl Love หรือเปล่า แต่ถ้าดูเขาโครงเรื่องนะคะ น่าจะไม่ได้ออกแนว Girl Love นะ แต่อาจจะเป็นแนวเพื่อนซี้หญิงหญิง คือผู้หญิงเป็นตัวเด่นทั้งคู่ แต่ภาพคือเขาจะเริ่มถ่ายทำประมาณครึ่งปีหลังปีนี้นี่แหละนะคะ จะเป็นเรื่องราวแนวแอคชั่นซะมากกว่าเน้นไปทางแนวแอคชั่น แต่ตัวเด่นก็คือหญิงกับหญิงแต่ยังเป็นปริศนาอยู่ แต่มันชื่อว่า Project Y หรือว่าเขาเกาหลีเขาชอบตั้งชื่อให้มันดูฉงนนะเนอะเอ๊ะมันจะแนวรักหญิงหญิงรักหญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแนว Girl Love หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาพ teaser หรือว่าภาพที่เขาแบบ นักแสดงนำสองคน เนี่ย present ออกมาก็เหมือนนัวๆเนอะ เหมือนจะนัวเนียกันอยู่บ้างอ่าคราวนี้ก็เลยเอ๊ะหรือเขาจะโดดลงมาแย่งตลาด ตรงนี้ไปด้วยหรือเปล่าอ่าอันนี้เราต้องรอดูจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะนี่ถือว่าเป็นแหล่งรายได้หลักของวงการบันเทิงของไทยเหมือนกันเนาะเพราะว่า หลายๆแนวอ่ะประเทศชั้นนำพวกนี้เกาหลีใต้เมืองจีนเขาทำไปหมดแล้วอ่ะมันก็เหลือแต่ช่องตรงนี้แหละ นะคะที่เรายังพอจะได้เกิดอยู่บ้างแล้วก็ติดตลาดได้ง่ายแต่ถามว่า ตัวแม่ฮันโซฮีอย่างเงี้ยถ้าใครรู้จักก็คือนางดังมาจากเรื่อง A World of Married Couple ใช่ป่ะหรือว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นไทยก็คือที่ คุณแอนทองประสมเล่นกับคุณอนันดาแล้วมีคุณแพทริเซียเป็นมือที่สามอะ เกมรักทรยศใช่ไหมแต่แล้วแล้วฮันโซฮีเล่นในบทของคุณแพทริเซียก็โด่งดังมาจากบทมือที่สามนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็คือโด่งดังมาเรื่อยๆเรียกว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมเลยนะ คราวนี้เออมาจับตรงนี้ใช่ป่ะ เออให้น่าจับตาดูแล้วก็น่าจับตาอย่างใกล้ชิดว่าหรือเกาหลีใต้จะมาโดดร่วมแจมตลาดตรงนี้ด้วยอ่ะอันนี้เป็นอะไรที่จะต้องติดตามกันต่อไปแต่ถึงจะมาเป็นแนว Girl Love แต่ก็ถือว่าถ้าฟังจากโครงเรื่องมันก็มีอะไรอะไรที่มากกว่านั้นก็คือออกแนวแอคชั่นด้วยใช่ป่ะเพราะว่า ไปปล้นทองคำแท่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็มีเนื้อเรื่องมีเส้นลายที่มันก็ดูน่าติดตาม แต่ถามว่าในความเห็นส่วนตัวจะติดตลาดเมืองจีนไหม หรือติดตลาดต่างประเทศเอเชียอย่างนี้ไหม อืมให้มองนะ อาจจะ ห้าสิบห้าสิบ แนวแอคชั่นคือต้องมันจริงมันจ๋าต้องเป็นอะไรแนวที่แบบคนไม่เคยเห็นใช่ป่ะเพราะถ้าเป็นแนวทั่วไปแอคชั่นทั่วไปเขาจะเฉยๆแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาเครียดพอเครียดแล้วเขาอยากหาอะไรที่มันเบาสมอง นะคือไม่หนักจนเกินไปอาจจะมีดราม่าได้บ้างเล็กน้อยแต่ส่วนมากถ้าออกแนวกุ๊กกิ๊กอะ เป็นอันรับประกันค่ะว่าซีรีส์คุณดังชัวร์ ออกแนวกุ๊กกิ๊กแล้วถ้ายิ่งตัวเอก นะเป็นผู้หญิงสองคนแล้วสวยน่ารักด้วยกันทั้งคู่อะนะคะอย่างเช่นหลิงหลิงออมหรือว่าก่อนหน้านั้นก็คือฝ้ายกับโยโกะใช่ไหม เออ ก็คือต้องสวยอะ ตัวนำสวย แล้วพอมามีบทกุ๊กกิ๊กหวานหวานจุกจิกอะไรกันอย่างเงี้ย จะเกิดง่าย หนังจะดังง่าย อย่าไปเครียดเยอะ ซีรีส์ยุคนี้อย่าไปเครียดเยอะ เพราะชีวิตจริงแต่ละคนเครียดอยู่แล้วไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแนวแอคชั่นคุณก็ต้องทำให้ถึงอะ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วยนะ เออ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกแนวไหน แต่คิดว่าตอนนี้ตลาดเขาชอบแนวที่เนี่ยแหละ แนวแนวที่คนไทยถนัดอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องใช้สมองเยอะ แต่เน้นว่า เออ ภาพออกมาสวยงาม ดูแล้วรื่นรม บันเทิงใจ มันก็จะเกิดง่ายอย่างนี้แหละ แล้วยิ่งอย่างเนี่ย อย่างที่บอกตัวนำ อย่างฝ้ายกับโยโกะใช่ไหม ก็น่ารัก คุณฝ้ายก็เป็นถึงมิสแกรนด์มาก่อนใช่ไหม ก็การันตีเรื่องความสวยมาแล้วอะค่ะ ส่วนน้องหลิงน้องออมไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็นเคมีที่เข้ากันมากๆ คนหนึ่งนิ่งๆ คนหนึ่งขี้เล่น นะ เออ แล้วจนตอนหลังคนพี่ก็จะตามคุณน้องไปด้วยก็นะ ขำขันมีตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ย คนจีนชอบ ได้ใจไปเยอะมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมารอรู้กันว่านะ ศึกนี้มันจะจบลงยังไงนะ จะแย่งตลาดในส่วนนี้ของเมืองไทยไปได้มากน้อยแค่ไหนใช่ป่ะ ส่วน อ่ะ มาตบท้ายกันด้วย อ่า อันนี้เป็น งานเมื่อวานนะ แต่ละคนฮือฮาขำอะไรกันมากมายมาก มันมีช็อตไฮไลท์อยู่หลายช็อต ที่เมื่อวานเอทำไปก็คือช็อตอุ้ม อุ้มลูกแฝดใช่ไหม เออ นั่นล่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องจากนะ แฟนๆชาวจีน น่าจะจีนฮ่องกงแหละ ไม่รู้จะเรียกร้องความสนใจจาก lingling ได้ยังไง ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะ ก็ใช้วิธีพูดเป็นภาษากวางตุ้ง ตะโกนไปหา lingling เลย แน่นอนค่ะ น้องหลิงได้ยินปุ๊บก็ต้องหันควับ ใช่ไหม เขาบอกนี่ เขาบอกคนจีนด้วยกันนะ เขาแนะนำแล้ว เวลาไปติดตามน้องหลิงที่ไหนแล้วอยากให้น้องหลิงได้เห็นตัวแฟนคนนั้นน่ะ ให้ใช้วิธีตะโกนเป็นภาษาจีน เดี๋ยวน้องหลิงหันมาเอง <laughs> เออ เขาบอกต่อๆกันเนี่ย โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ นี่ถ้าใครได้ยินนะ อ่ะ มาชมกันหน่อยแล้วกัน มาชมกันหน่อย อ่ะ
China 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 Welcome China 你说中文。玲玲，黑粉雷，黑粉雷啊！绝了绝了！路上路上，厉害厉害厉害！黑粉来 B B 猪，B B 猪，老公啊，
老公，老公，
太厉害了，你真的，
不要笑死我，姐妹！
引起他回头嘛， <laughs> 这你们都翻白眼，
真的好漂亮啊！
哇，真的绝了！lingling，啊，保安大哥让一下！哎呀，烦死！我会不会说？
没有，不会不会不会，你现在是主播。
方玲玲本人真的好漂亮，
我也觉得
好美啊，
真的好上镜啊，
对，腰痛，
就是美女，乱吹。
อ่าเนี่ยค่ะ ถ้าใครจับสังเกตได้ เขาก็จะเรียกว่าบีบีจูบีบีจูใช่ไหมเออได้ยินกันไหมบีบีจูเขาบอกคนจีนแผ่นดินใหญ่เขาดูเขาบอกเขาไม่เข้าใจอ่ะ ในคลิปเขาบีบีจูแปลว่าอะไรอ่ะนะจนกระทั่งคนกวางตุ้งเขามาอธิบายว่าบีบีจูเนี่ยเขาเขาใช้จูคำว่าหมูนะ แต่เขาบอกบีบีจูประมาณว่าก็ baby อ่ะหรือว่าที่น้องหลิงชอบบอกเป่าเป้เป้เป้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ baby อ่ะแต่ภาษากวางตุ้งเขาเรียกบีบีจูบีบีจูเออเราจะได้นะก็เรียนรู้กันไปวัฒนธรรมเขาก็เรียกไปแล้ว lingling ก็หันควับมาเลยส่งยิ้มให้ด้วยหนึ่งฟอดอ่านะอ่ะก็เปิด trick นิดนึงละกันไม่ต้องเฉพาะคนกวางตุ้งนะเออไม่สงวนสิทธิ์เฉพาะคนกวางตุ้งคนจีนนะแฟนๆชาวไทยคนไหนนะหลังจากนี้ถ้าไปตามน้องหลิงน้องออมและอยากได้รับความสนใจจากน้องหลิงหลิงก็พูดไปเลยค่ะบีบีจูนะคะ <laughs> อ่ะอ่ะลองดูละกันใครลองไปทำดูแล้วได้ผลว่ายังไงมาแจ้งแอดด้วยนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าได้ผลจริงไหมอ่ะจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้ามาคอยติดตามรับชมกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรน่าสนใจคอยมาติดตามกันในคลิปหน้าค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ